วันนี้นะครับเราจะมาแกะกล่องปริศนากันนะครับ
จากใคร
จากใครวะ
จากไหนน่ะ
ฮะ
จากกรุงเทพ
จากกรุงเทพ หรือน้ามีเอามาให้
อ่ะ
มา
ขอบคุณครับก่อนลูก
ขอบคุณครับ จากกรุงเทพมันจะคืออะไรวะ
เอาพัตเตอร์มาแม่ช่วย
อ๋อ จ้า เราจะมาแกะกล่องกันเลยนะครับ เป็นกล่องสุ่มปริศนาที่ไม่มีใคร
อาจจะเป็นขนมก็ได้ลูก
รู้ง่ายๆปิ้วปิ้วปิ้ว
น่าจะเป็นขนมมาม่าจีนอ่ะ
จริงเหรอ
อืม
ไม่แน่ใจ
มาม่าจีนหรือเลจีนนี่แหละ
เฮ้ย
ก็เห็นน้องภูชอบไง
อะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ชุดลาบูบู
เออเอา อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะอ้าของแม่
แม่ แม่
ของแม่
แม่ อุ้ย อุ้ย
เยอะแยะเลย
อุ้ยเยอะแยะเต็มเลย อุ้ย อุ้ย
เอาของแม่มาดูก่อน
แม่อะ ของบู
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้โหน้ำมีมาไม่บอกเลย
การกระแทกการกระแทก
อุ้ย
อ่ะแกะอันไหนก่อนดี
ขอบคุณ น้าเมย์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เอานู้นก่อน
เอาอันนี้ก็เลยเหรอมาเราจะมากรีดด้วยกัน
อืม
<laughs>
มานี่แม่ช่วย เอาขยะใส่นี้
ขอถ่ายรูปภาพสักแป๊บนะครับผม
ให้ดูหน้ากล่องด้วย
ถ้าเกิด
ให้ดูหน้ากล่องด้วย
พี่น้ำมีมาดูก็
ให้ดูหน้ากล่อง
อยากจะขอบคุณพี่น้ำมีมากเลยนะครับ ที่เอาของมาให้เราในวันนี้นะครับ
พี่นามีคืออะไร
นี่ แล้วก็นี่
อันนี้ก็คือของแม่นะครับ
ไม่ใช่ครับ อันนี้ของผมนะครับ นี่นะครับเจ้าเล่ห์นะครับคนนี้
สีอะไร สีอะไรแกะดูดิสีอะไร
เดี๋ยวเราให้ดูท่านผู้ชมที่มาแกะกับอีกคนมาแกะกับเรา
อ่ะ
นี่นะครับ คนนี้นะครับ คือแม่ของผมเองนะครับ
เราจะหันมาให้แม่ดูแม่ทำไม อ่ะ
มา
อยากได้สีอะไร
ขอถ่ายรูปสักแป๊บ
อ่ะอยากได้สีอะไร
โอเค อยากได้สีอะไรนะ สีอะไรก็ได้ที่มันลืมตา แต่ไม่ใช่สีชมพูกล้าพอ
อ้าวสีอะไรก็ได้ที่ลืมตาเหรอ
ใช่
มีแต่ตัวหลับตาน้องภู
อุ๊ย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 เกือบเกือบเกือบ เอ้ย
หุย
เห็นการ์ดแล้วเรียบร้อย
แม่ชอบสีเนี้ย
เห็นแล้ว ตัวนี้ เอ้ย
ลืมตาหรือหลับตา
หลับตา ว้าย ว้าว
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เอ้ยน่ารัก
หลับตาแต่น่ารัก
เฮ้ยน่ารักนะเนี่ย
ไหนแม่เขาจับดิ
อุ้ย กรี๊ดแตก
อ่ะ ปิดนะ
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง แกะกล่องอื่นก่อน
เอาวาง
เดี๋ยวจะให้น้องเป็นกรรมการ
เออเอาฝากแม่ไว้
เฮ้ย ไม่ได้ นี่วางไว้ตรงนี้ โอ้แม่อะโอ๊ยมีกลิ่นไหมมันก็กลิ่นธรรมดา <laughs> อันนี้นะครับไม่ต้องไปยุ่งนะครับ ไม่ต้องสนใจ เดี๋ยวเราจะเอาไปลง YouTube นะครับ ติดตามได้ทั้งเพจ Facebook เพจ IG แล้วก็เพจ TikTok นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ของผมเองนะ แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับ ติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะครับ มาเราจะมาแกะอันที่สองคือฮิโรโนะคือพวกเบบี้ทีพวกเปาโอมันอยู่ข้างล่าง ผมไม่ได้เอาขึ้นมาเลย ไม่นึกว่าน้ำเมย์จะเอามาให้โอ้ยน่ารักอะ่ะ เออเฮ้ยมา เรามาแกะกันเลย เดี๋ยวอ๋อนี่ไง นี่การแกะกล่องไม่ธรรมดา
กล่องน่ารักจัง
อุ้ยน่ารัก น่ารัก แต่ยังไม่หมดแค่นี้แกะยากจังวะอุ้ยแข็งมาก โอ้เมื่อกี้ลาบูบูมันเห็นการ์ดไม่สนุกเลยอะ
มันร่วงไง
ไม่สนุกอะแกะไม่ออกว่ะ
ไหนแม่ดูสิ
หวังว่าจะไม่เห็นการ์ดนูนโอ้ยมันแกะไม่ออก
ไหนแม่ดูสิไหนแม่ดูสิ
กันไกลกันไกลโอ้ยมันแข็งจังวะ
ไหนแม่ดูสิมันเป็นกาว
ทำไมกล่องนี้มันแข็งจังวะ
มันเป็นกาว อ้าว
อย่าการ์ดการ์ดอย่ามาโอ้เราจะมาลุ้นกันอย่าเดี๋ยวเอาอันนี้มาก่อนห้ามห้าม
แม่จะดู
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
ตัวนี้
เฮ้ยอย่าอย่าตัวไหนวะเฮ้ยเอ้ยเกือบเหม็น อะไรสีแดงๆเมื่อกี้เฮ้ยรู้แล้วมันตัวไหนเอ้ย นี่ ตัวนี้
มีอุปกรณ์อะไรอีกไหม
แม่นะมีเอามาให้ไม่บอกเลยเนาะ มันมีอันนี้แน่เลยอะ เหมือนฮิโรโนะเลยอะ
อืม ก็ฮิโรโนะ
เอ้ยไม่เหมือนอะไรนะเขาเรียกว่านั่นน่ะ
ทิก้า
ไม่ใช่
ฮิโรโนะ
ไม่ที่มันเป็นขนมหวานอะ
อืม เอาตัวต่อไป
นี่
ตัวต่อไปอะไรพี่โนไหมพี่โน
เออเนี่ยพี่โนเหมือนพี่โนเฮ้ยเดี๋ยว ตามันแบบ เหมือนจ้องมองเราตลอดเวลาทุกคนดูดิอ่ะแม่ลองดู เหมือนจ้องมองเราตลอดเวลาดูนะแม่นไหมอุ้ยเนี่ยคนที่สร้างฮิโรโนะคือดีมากเลย รายละเอียดดีมาก มาเรามาแกะฮิโรโนะเอ้ยไม่ใช่ฮิโรโนะ
แล้วมีขยันห่อ
อะไรนะ
พี่โน
มิโนเออลืมชื่อซะละ
แล้วมีขยันห่อ
มีใจดีมากเลยอะเห็นผู้อยากได้อะไรให้หมดเลย ทิ้งไปปิ้ว มา เรามาแกะกันก่อน แต่เราต้องเลือกก่อนว่าเราอยากได้ตัวอะไร ตัวอะไรก็ได้หมดแหละ ตัวอะไรก็ได้หมด ปึ๊ดเร็วๆ ลวดลวดๆมาครับ มากันนะครับพี่โนพี่โน แม่เอาการ์ดออก แต่ห้ามให้ท่านผู้ชมดู เดี๋ยว ท่านผู้ชมบอกว่าวู้ไม่ลุ้นเลยว่ะ นี่มันแกะไงก่อนวะแกะไงก่อน แกะไงก่อนหึอุ้ยการ์ดอยู่ข้างๆ
ไม่ช่วยไหม
มันแกะไงวะ เราจะเก็บกล่องไว้ป้า อุ้ยอุ้ยเห็นแล้วน่ะอ๋อเรียบร้อย เห็นแล้ว ไม่สนุกเลย
เนี่ยอันนี้น่ารัก
เห็นแล้ว นี่ น้ำแข็ง
อันนี้น่ารัก
อุ้ยน่ารักอ่ะเฮ้ยบดน้ำแข็งเนี่ยบดน้ำแข็ง เนี่ยเห็นไหม
อืม
ได้ยินเสียงไหม
อืม
โอ้ยน่ารักอะ
อืม
น้ำแข็ง
เอาหมดยัง
มา ยังไม่หมด
อืม
คู่หน่อย คู่หน่อย
อืม
ขอถ่ายรูปแป๊บ อึ๊บ
มันจะไปถ่ายยังไงล่ะภู มันถ่ายวิดีโออยู่
เออ แป๊บ แป๊บหนึ่ง มองถ่ายหรอก โอ้ เรียบร้อย นั่น น่ารักนะเนี่ย ถุงเนี่ย มา อย่ามัวลีลาลาลีเอ้ย เราจะมาแกะอันต่อมา คือสิ่งที่เราไม่คาดคิดมาก่อน
ก็คือ
นี่ พวงกุญแจ พวงกุญแจห้อย ไม่ ที่ห้อยกุญแจ เออ พูดเรียกก็ไม่ถูก
อ่ะ แล้วภูเป็นคนขอน้าเมย์เหรอ
ไม่ได้ขอ ภูขอแค่ฮิโนเจลลี่ตัวเดียว นี่ มา เพราะภูบอกว่า ภูบอกน้าเมย์ว่าอยากได้นี้ ไม่ใช่อยากได้อันเนี้ย แล้วทีเนี้ยน้าเมย์ก็น่าจะได้ยินนะ แล้วน้าเมย์ซื้อให้ สงสารภู อันน่ะ เห็นนี่ นั่นตัวหน้ากล่องไหม มันไม่ใช่ตัวหน้ากล่อง
เฮ้ย ตัวหน้ากล่องเหรอ
นี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันนั่ง มันนั่ง
นี่แต่ลาบูบูแม่ชอบ
แม่ ของภู อู้
ก็ภูอยากได้ตัวลืมตา
ทำไมเวลาภูเปิดครั้งนี้มัน การ์ดมันออกมาอย่างเดียวเลยวะ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
แม่ไปแขวนกระเป๋ามา
เอ้ย แม่ แม่อะ น่ารัก อุ้ย อุ้ย มีวันนี้ด้วยอะ ดูดิ ดูดิทุกคน
อ้าว กล่องสุดท้าย
มา กล่องสุดท้ายแล้วเว้ย <laughs> นี่ กล่องสุดท้าย วันนี้รวมหมดก็จะเป็นวันนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือนี้ มา อันสุดท้าย ยิงปืนแบบปิ้ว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  ขยันเนาะน้าเมย์เนี่ย
ขยันห่อ
ขยันห่อ ดวงใจผมจิ้วจิ้วจิ้ว ดวงใจผมปิ้วปิ้วปิ้ว
แกะอีกสัก 3 วันนะเนี่ย
แม่ ลาบูบูนี่แกะตัวแรกเลย ไหนบอกว่า โอ๊ย เดี๋ยวเรามีตัวหนึ่งแล้วเราสงสาร พอมาเห็นของย่า อ้า แล้วเนี่ย ทำแบบเนี้ยทุกคน อ้า อยากได้ไปนะ โอ้ ทุกคน ดูดิ โกหกนะครับ
ใคร
คนนี้นะครับ คนนู้น ทุกคนน่าจะถามว่า พ่อหายไปไหน พ่ออยู่ที่ทำงาน พ่อไม่ได้มา <laughs> โอ้ย เห็นการ์ดอีก เฮ้ย ตัวหน้ากล่อง ตัวหน้ากล่องเหรอ
ตัวหน้ากล่องเหรอ
เห็นวับๆ เหมือนตัวหน้ากล่อง
ตัวหน้ากล่องก็ตัวดีอะดิ
เอ้ย อะไรวะ มันหมวกเหลืองๆ นี่ดูดิ ไอตัวนี้แน่เลย ไอตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ยแน่เลย ฮะ เฮ้ย ตัวหน้ากล่อง ฮะ ตัวอะไรวะ ตัวนี้
มันมีหัวบินนะ หัวบินมันนะ เนี่ย เดี๋ยว น้องภู มันมีหัวบิน
หัวบิน ไหนวะ
เนี่ย มันมีหัวบิน
อ๋อ เออ มีหัวบินนี่ คน มีที่สแกนปริศนาอีกแล้ว แม่งให้สแกนมั่ว
จบแล้วครับ
แป๊บหนึ่งนะครับ ขอแกะอันนี้ก่อนนะครับ แกะก่อนนะครับ อึ๊บ <laughs> โอ้ ฐาน นี่คือฐาน นี่คือชักว่าว เอ้ย เราเล่น อันใหญ่อยู่ข้างหน้านี่
เฮลิคอปเตอร์
เฮ้ย เดี๋ยวหมุนได้
เออ เป็นหัวเฮลิคอปเตอร์ นักบินเหรอ
นักบินหรือ เหมือนนักก่อสร้างอะ เฮ้ยดิ <laughs> น่ารักว่ะ มีฐานด้วย ตอนแรกกำลังเล่นรถกระดาษอยู่ดีๆ แม่งเจอกล่องปริศนาเฉยเลย พอมาแกะ ว้าว อึ๊บ นี่ น่ารัก
จบแล้ว
จบแล้วครับทุกคน วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย จึง